สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ แกสบี้ ดอท คอม บ้านเล็กในซอยแคบสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะค้นหาพวกเราได้โดยการ search คำว่า แกสบี้ สุขุมวิทหรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะจ๊ะ หนูแกสบี้หรือหนูเควี่นะคะ เป็นสัตว์ฟันแทะที่เก็บอาการป่วยได้เก่งมากนะคะ มีความอดทนสูงมากเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วการสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆนะคะ จึงเป็นเรื่องสำคัญของมินิมากเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องอาการแกสบี้ท้องอืดท้องเสียอึผิดปกตินะคะ ว่าจะมีการดูแลเบื้องต้นอย่างไรนะคะ และสังเกตอย่างไรบ้างนะคะ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะคะ ที่พบส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะมีภาวะท้องอืดนะคะ ท้องเสียแล้วก็มีภาวะอึผิดปกตินะคะ หรือในกรณีที่แกสบี้นะคะ มีภาวะเครียดนะคะ ก้อนอึของน้องๆนะคะ ก็จะมี การอึผิดปกติได้ และก็คล้ายๆกับคนเราเลยนะคะ ที่มีภาวะเครียดหรือเปลี่ยนบ้านใหม่นะคะ น้องก็จะมีแก๊สในกระเพาะได้นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสังเกตพฤติกรรมเด็กๆกันค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ภาวะที่อันตรายมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือภาวะท้องอืดหรือที่เรารู้ๆกันนะคะ ก็คือภาวะที่น้องมีแก๊สในกระเพาะสูงมากๆนะคะ ภาวะอันนี้นะคะ อันตรายมาก และหากไปหาคุณหมอไม่ทันหรือขับแก๊สออกจากกระเพาะน้องไม่ทันนะคะ มันจะทำให้น้องเสียชีวิตได้ และเป็นสาเหตุอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ทำให้น้องตายอย่างเฉียบพลันนะคะ
เราสามารถสังเกตอาการเด็กๆที่ป่วยได้อย่างไรบ้างคะ
วิธีสังเกตอาการเบื้องต้นนะคะสำหรับแกสบี้ที่มีภาวะป่วยในเรื่องของโรคระบบทางเดินอาหารนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่สามารถสังเกตได้อย่างง่ายที่สุดเลยนะคะ น้องจะมีอาการซึมนะคะ จากนั้นนะคะ น้องจะไม่ทานอาหาร ไม่ทานหญ้านะคะ และก็ไม่ดื่มน้ำค่ะ ทีนี้นะคะ สามารถที่จะสังเกตถ้วยอาหารของน้อง แล้วก็ขวดน้ำของน้องได้เลยนะคะ ว่าน้องเริ่มมีอาการซึมไหม มีความผิดปกติอะไรใดๆไหม ถ้าเห็นว่าปริมาณของอาหารและน้ำนะคะ ไม่ค่อยลด จากนั้นนะคะ เราจะต้องรีบไปสังเกตอึของน้องๆเลยนะคะ ว่ามีความผิดปกติอะไรใดๆบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าแกสบี้นะคะ เขามีสุขภาพทางเดินอาหารที่ดีนะคะ เขาจะอึนะคะ สวยงามสีสวย แล้วก็มีความแบบว่าออกแบบสีน้ำตาลทองๆนะคะ ถ้าน้องอึที่แบบมีสีเข้มนะคะ หรือว่ามีความนิ่มเกินไป มีความ นิ่มเหลวเกินไปหรือว่ามีกลิ่นที่รุนแรงนะคะ แบบนี้นะคะ น้องอาจจะมีภาวะการติดเชื้อได้นะคะ และจะก่อให้เกิดภาวะท้องเสียในหนูแกสบี้ได้ และบ้านไหนนะคะที่ให้อาหารสดมากๆ ที่มีปริมาณของน้ำมาก หรือให้ยาคนนะคะ เป็นประจำนะคะ มันก็จะทำให้น้องเนี่ยมีภาวะนะคะ ระบบทางเดินอาหารเนี่ยแปรปรวนได้นะคะ อึของน้องก็จะนิ่มเหลวนะคะ และบางตัวเนี่ยก็จะท้องเสีย และเมื่อท้องเสียนะคะ เราจะสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือที่ก้นของน้องเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าเลอะ มันจะไม่ใช่เลอะแค่ฉี่นะคะ มันจะมีความเหม็นของอึด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็จะถ่ายเหลวเลยนะคะ หรือบางตัวเนี่ยก็คืออึนิ่มนะคะ อึก็จะคอยแบบว่าติดก้นติดขนอยู่ตรงนั้น หรือบางตัวที่ชอบอึตามมุมใช่ไหมคะ พอน้องอึบางทีน้องเขาอะ ก้นนะคะ ก็จะไปถูกับขอบ ก็จะทำให้ก้นเขาเนี่ย เลอะอึและขอบนะคะ ขอบของกรงเนี่ยก็จะเลอะไปด้วยอึ เพราะบางทีเนี่ยมันติดก้นเขาและเขานะคะ ก็รู้สึกรำคาญเขาก็เลยจะเอาก้นเนี่ยไปถูกับขอบนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะสังเกตได้เช่นกันนะคะ ว่าถ้าขอบนะคะมีอึเลอะเยอะๆนะคะ ก็จะต้องเช็คแล้วว่าน้องอึผิดปกติหรือเปล่านะคะ แล้วก็เช็คว่าอาหารที่เราให้เนี่ย มันมีปริมาณของของสดมากเกินไปหรือเปล่า มีปริมาณของน้ำมากเกินไปหรือเปล่า เช่น ถ้าบ้านไหนแบบให้แตงกวาน้องนะคะ เยอะๆมากๆเนี่ย ภาวะท้องเสียก็จะมาทันทีทันใดเลยนะคะ อันนี้ฝากไว้เลยนะคะ วิธีการสังเกตภาวะแกสบี้ท้องอืดนะคะ ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายมาก อันตรายแบบขั้นสูงสุดเลยนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะทำให้แกสบี้เนี่ยตายแบบเฉียบพลันได้เลยนะคะ ภาวะท้องอืดลักษณะและพฤติกรรมจะเป็นยังไงนะคะ น้องนะคะก็จะเช่นเคยค่ะ ไม่กินอาหารแล้วก็ไม่กินน้ำนะคะ และที่สำคัญเขาจะมีท่าแบบเหมือนแบบเกร็งและเบ่งอยู่ตลอดนะคะ เหมือนว่าเขาอะจะเบ่งอึนะคะ แต่อึไม่ออก และช่วงท้องของเขานะคะ ก็จะมีการขยายตัวแล้วก็แข็ง นั่นก็คือปริมาณของแก๊สที่อยู่ในท้องนั่นเองนะคะ มันจะคล้ายๆกับลูกโป่งที่เราเป่าตึงๆนะคะ ซึ่งถ้ามันเยอะขนาดนั้นแล้วนะคะ มันคือภาวะที่แบบเสี่ยงมากๆ เราจะต้องรีบพาไปหาหมอนะคะ แต่ว่าถ้าเราอะเห็นว่าแบบน้องยังเป็นไม่มากเนี่ย ก็สามารถที่จะให้พวกจุลินทรีย์นะคะ หรือว่าอาหารเสริมชนิดน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้มีติดบ้านไว้เลยนะคะ เพราะจะช่วยน้องในเบื้องต้นได้ และตัวไหนที่ยังไม่มีภาวะท้องอืด แต่มิมีให้ของสดมากหรือว่าให้อาหารเม็ดมากนะคะ ก็สามารถที่จะกินเสริมนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆเนี่ยมีภาวะท้องอืดท้องเสีย ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ และแนะนำเลยว่าต้องมีติดบ้านไว้เลยนะคะ เพราะกรณีฉุกเฉินนะคะ มันช่วยได้เยอะมาก ก่อนที่เราเนี่ยจะพาเด็กๆไปหาหมอนะคะ ถ้าเราได้ดูแลเขา เบื้องต้นก่อนนะคะ มันก็จะยืดระยะเวลานะคะ ให้คุณหมอได้ดีมาก แต่ในกรณีที่แบบว่าน้องเป็นหนักๆแล้วเราไม่ได้ดูแลอะไรเบื้องต้นเลย แล้วพาไปหาคุณหมอ ช้าหรือไปไม่ทันนะคะ น้องก็อาจจะเสียได้ เพราะว่าภาวะท้องอืดเท่าที่ฟังมานะคะ โดยปกติแล้วถ้าเขาเริ่มมีพฤติกรรมที่แบบพยายามเบ่งมากๆ ซึมมากๆแล้วนะคะ เขาก็จะอยู่กับเราได้ไม่เกินสองวันเขาก็จะเสียนะคะ ภาวะท้องอืดเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะคะ
วิธีป้องกัน ทำอย่างไรได้บ้างคะ
วิธีการดูแลและป้องกันนะคะ ในเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะคะ เรื่องนี้สำคัญขีดเส้นใต้เลยนะคะ ว่าสำคัญมากๆนะคะ วิธีการดูแลนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ก็คือการจัดสรรอาหารนะคะ ที่ดีมีประโยชน์และก็ปริมาณน้ำให้น้อยนะคะ ไม่ได้หมายถึงขวดน้ำที่ให้น้องกินนะคะ อันนั้นน้ำดื่มสะอาดสะอาดเนี่ยควรที่จะมีติดกรงยิ่งในช่วงที่แบบตอนนี้ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ เราจะต้องมีเตรียมไว้ อย่างเช่นปกติเนี่ยเราอาจจะใส่ขวด ห้าร้อยมิลลิลิตร ใช่ไหมคะ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็เบิ้ลไปเลย ติดกรงไปเลย สอง ขวดนะคะ เพราะน้องจะดื่มน้ำมากเป็นพิเศษนะคะ และอาหารนะคะ หลักที่ควรให้เด็กๆทานนะคะ ก็คือหญ้าแห้งนะคะ ทิโมธีนะคะ ให้น้องๆนะคะ มีติดกรงส่วนอาหารเม็ดนะคะ ไม่ต้องให้มาก ให้ปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะคะ ก็ หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อมื้อนะคะ แต่ในกรณีที่น้องตัวใหญ่นะคะ ก็อาจจะเป็นสองช้อนนะคะ หรือช้อนครึ่งก็ได้นะคะ ให้ในปริมาณที่ไม่มากจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าให้มากก็เสี่ยงที่จะเป็นภาวะท้องอืดได้ เพราะว่าอาหารหลักของหนูแกสบี้หรือหนูเควี่เนี่ยก็คือหญ้านะคะ และก็หญ้าโขนให้ได้ไหมให้ได้ค่ะ ผักนะคะ ให้ได้ไหมได้ค่ะ ได้เลย แต่เราจะให้เสริมเท่านั้นนะคะ คำว่าเสริมก็คือให้เล็กๆน้อยๆ ให้เป็นรางวัลหรือให้เขานะคะ กินแก้เบื่อแก้เซ็งนะคะ อย่างนี้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เราให้แบบเป็นประจำ เป็นประจำ เป็นประจำเลยนะคะ น้องก็อาจจะมีภาวะที่ อึนิ่ม อึเหลว และท้องเสียได้ เพราะปริมาณน้ำในผักผลไม้อาจจะมีปริมาณที่เยอะมากเกินไปนะคะ และก็ตัวเอ่อพวก ใบถั่วนะคะ หรืออัลฟาฟาเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้น้องทานได้เลยนะคะ และในหนูแกสบี้นะคะ ผักพืชนะคะ ตระกูลถั่วเนี่ยเราควรให้เสริมนะคะ ไม่ควรให้เป็นหลักนะคะ เพราะว่าในอัลฟาฟานะคะ มันก็จะมีแคลเซียมเยอะ มันก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่วนะคะ ไม่ดี ถ้าให้มากไม่ดีค่ะ แล้วก็ประเภทถั่วนะคะ หรือว่าใบถั่วทั้งหลายนะคะ ก็สามารถให้ได้เช่นกัน แต่ตัวธัญพืชเลยนะคะ ที่แบบเป็นเมล็ดเลยเนี่ย ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำเลย เพราะมันจะทำให้น้องเนี่ยเป็นแก๊สในกระเพาะนะคะ และก็ท้องอืดได้นะคะ ฉะนั้นแล้วให้ในปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะคะ ต้องน้อย ย้ำว่าน้อยมากๆเลย ให้เพียงแค่เป็นรางวัล เป็นขนมเท่านั้นพอนะคะ สำหรับแคลมิโนตัวนี้นะคะ อาหารเสริมชนิดน้ำนะคะ ที่เสริมการย่อยของเด็กๆนะคะ สามารถที่จะกินเพื่อลดอาการและกินเพื่อป้องกันได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ที่เด็กๆนะคะ ยังไม่ได้มีอาการนะคะ ก็สามารถที่จะทานได้เช่นกันนะคะ เพื่อปรับสมดุลระบบทางเดินอาหารระบบลำไส้นะคะ ให้ทำงานได้อย่างปกตินะคะ และตัวนี้นะคะ สามารถที่จะให้ได้เลยปลอดภัยนะคะ มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะดูส่วนผสมและก็รายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ให้มีติดบ้าน เพราะในจังหวะที่แบบน้องมีแก๊สในกระเพาะเยอะนะคะ เราสามารถที่จะให้ทานตัวนี้เพื่อบรรเทาเด็กๆนะคะ ได้ และก็นำพาไปหาคุณหมอได้เลยนะคะ หืม ตัวนี้ดีมาก เพราะว่าที่บ้านนะคะก็จะมีนะคะ น้องมีคุณลุงสิ เรียกว่าคุณน้อง มีคุณลุงแกสบี้อยู่นะคะ ซึ่งเวลาที่แกสบี้เนี่ยเขาอายุเยอะๆแล้วเนี่ย เขาจะมีภาวะนะคะ ก็คืออึติดก้น อึคาก้น หรือภาวะย่อยของเขาเนี่ยเสื่อมถอยลงนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ดีมาก เพราะว่าคุณลุงของเราสามารถที่จะเออออกมาเป็นก้อนได้ด้วยอะคุณ มันเลิศมาก เพราะว่าปกติเนี่ยจะต้องคอยแคะก้นคุณลุงอยู่ตลอด มันก็เลยทำให้ดิกกี้สนใจตัวนี้แล้วก็สั่งมาให้คุณลุงที่บ้านทานนะคะ ปรากฏว่าโอ้ยมันได้ผลดี และก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ที่มีแกสบี้ที่อายุเยอะหรือว่าเพื่อนๆที่ให้ทานแบบอารมณ์แบบผักสดหรือว่าหญ้าขนเยอะเนี่ยมีตัวนี้ติดบ้านเลยไปดูท้ายคลิปกันจ้า
เคลมิโน พรีไบโอติกเข้มข้น ขวดก็ไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ สามสิบมิลลิลิตร ก่อนใช้ก็อย่าลืมเขย่าขวดก่อนล่ะ และวิธีใช้ง่ายแสนง่ายเลยค่ะ บีบมานะคะ ถ้าขณะนี้นะคะ แกสบี้ของเราทานไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่า หนึ่ง บีบนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ซีซีนะคะ ฉะนั้นแล้วเราจะต้องให้ ศูนย์จุดห้า ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเอง แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ syringe นะจ๊ะ ตัว หนึ่งมิลลิลิตร แบบนี้นะคะ และควรที่จะใช้ syringe อันใหม่นะ เพื่อที่จะไม่ติดเชื้อ และไม่ทำให้พรีไบโอติกของเราเสื่อมคุณภาพนะคะ เราก็ควรที่จะใช้ syringe อันใหม่ทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กๆ แบบนี้เลยจ้า เราก็จะจุ่มแล้วก็ดูดขึ้นมานะคะ การใช้ syringe นะคะ ข้อดีก็คือปริมาณแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ไม่ต้องกะ เพราะว่าถ้าเรานะคะให้ น้องในปริมาณที่ผิดพลาด มันก็อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพเด็กๆนะคะ ให้เพียง ศูนย์จุดห้า เท่านั้นค่ะ และนี่นะคะก็คือพรีเซนเตอร์คุณลุงของเราเอง ตอนนี้นะคะน้องก็อายุเข้าปีที่สี่แล้วนะคะ สามารถที่จะนำมาให้น้องทานเสริมนะคะ เพื่อป้องกันและดูแลเรื่องการย่อยของเด็กๆได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะอาจจะทานยากนิดนึงนะคะ มีมีก็ต้องคอยจับเด็กๆ แล้วก็ป้อนนะคะ ศูนย์จุดห้า ซีซี อืม แมมแมม แมมแมม แหมคุณลุงนี่กินยากกินเย็นจริงๆ ขวดนี้จิ๋วแต่แจ๋วสุดๆ บอกลาอึเม็ดเล็กท้องอืด พรีไบโอติกแบบเข้มข้น ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ส่งเสริมระบบทางเดินอาหาร ช่วยเรื่องระบบลำไส้ ช่วยเพิ่มการดูดซึม กระตุ้นการกินในสัตว์ทุกช่วงวัย ป้องกันโรคทางเดินอาหารที่มีปัญหา เข้ามาดูเด็กๆได้ที่ร้านค้าของเรา gatsby dot com gatsby dot com ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทจ้า